สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆนะครับสมาชิกนะครับผมกับเช้าวันอาทิตย์นะครับคลิปนี้เป็นแนวทางหวยลาวสตาร์นะครับแล้วก็ลาวสตาร์ vip นะครับงวดประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผมก่อนไปรับชมแนวทางขอฝากคำเตือนแนวทางตัวเลขทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับชื่นชอบแนวทางตัวเลขแล้วค่อยตามนะครับผมสำหรับพี่ๆสมาชิกใหม่นะครับที่เพิ่งเข้ามายังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคท่านใดสนใจไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับหรือว่าท่านใดสนใจเข้ากลุ่มแนวทางฟรีนะครับก็ ศูนย์ แปด สอง สอง ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ นะครับ ไอ ดี ไลน์ นะครับก็ทักเข้ามาหาผมได้นะครับเป็น ไอ ดี ไลน์ ผมเองนะครับผมก็ในกลุ่มนะครับก็จะมีหลากหลายแนวทางนะครับเริ่มตั้งแต่ลาวเช้าเลยนะครับเนาะลาวประตูชัยลาวสันติภาพนะครับลาวประชาชนลาวหรือว่าลาวเอ็กต้านะครับเนาะตั้งแต่เช้าเลยที่ไม่ได้ลงในช่องทาง YouTube ผมจะลงให้ในกลุ่มนะครับพี่ๆสำหรับแนวทางของเรานะครับพี่ๆเมื่อวานนี้ ถือว่านะครับมานะครับถือว่ามาเนาะทั้งสายรูดแล้วก็สายเจาะนะครับ ก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับผมในรอบหวยลาวสตาร์นะครับบ่ายสามสี่สิบห้าผมให้วิ่งศูนย์รูดหกผลที่ออกสามหกแปดกับสี่เก้านะครับ อืมนะครับน่าเสียดายเนาะแต้มเดียวนะครับพี่อันนี้ให้หก ให้หกเก้าออกหกแปดนะครับ หลักเก้าก็เน้นอยู่เนาะแต่เขาออกสี่เก้านะครับผมก็ใครวิ่งรูดที่แปดเอ้ยใครวิ่งรูดที่หกนะครับ เข้าไปที่หกแปดนะครับผมได้แค่เสียวนะครับ ส่วนลาวสตาร์ vip ผมให้สามกับเก้านะครับผลที่ออกห้า สี่ เก้ากับแปด แปด รอบนี้ใครวิ่งรูดที่เก้านะครับเข้าไปที่เก้า สี่ สี่ เก้านะครับมาในตัวกลับนะครับก็ถือว่ามาสายรูดก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับเมื่อคืนนี้ก็ในกลุ่มเนาะนะครับพี่ๆสมาชิกในกลุ่มก็มีโชคแล้วก็ส่งค่ากาแฟมาให้นะครับก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ สำหรับน้ำใจดีๆของพี่ๆสมาชิกนะครับ ส่วนแนวทางของวันนี้นะครับวันที่ยี่สิบเจ็ดเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับผม วันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ ผมได้สายวิ่ง สายวิ่งเนี่ยผมให้ไปที่เลข เจ็ดนะครับ สายรูดให้ไปที่เลขสามนะครับผม สามสี่ สามหก สามเก้า เจ็ดสี่ เจ็ดแปด เจ็ดเก้านะครับผมเม็ดเดียวให้ไปที่ เจ็ดสามเก้านะครับ สามเก้า สามสี่ แล้วก็เจ็ดเก้านะครับ นี่เลย ส่วนลาวสตาร์ vip นะครับลาวสตาร์ vip นี่ผลออกสี่ทุ่มนะครับ สายวิ่งนะครับผมได้ สายวิ่งผมให้ไปที่เลขแปด สายรูดให้ไปที่เลขสี่นะครับ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด แปดสี่ แปดห้า แปดเก้านะครับผมเม็ดเดียวให้ไปที่แปด สี่ห้านะครับ ตัวเน้นก็จะมีในที่ สี่ห้านะครับ สี่หก แล้วก็แปดห้า นี่ครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับหวยลาวสตาร์แล้วก็ลาวสตาร์ vip นะครับชื่นชอบในรอบไหนก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณพี่ๆสมาชิกทุกท่านที่มีส่วนร่วมเข้ามารับชมคลิปนะครับก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับผมคลิปนี้กราบสวัสดีครับ